สวัสดีค่ะพี่ๆชาวบ้านนิคมทุกคนนะคะ วันนี้แพรก็ มาคุยกันอีกแล้วนะคะ มีดมีปัญหาค่ะ มีดไม่คมนะคะ มาลับใหม่ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นหินเหล็กสำหรับแม่บ้านทั่วไปเลยนะคะ ที่มีปัญหาหินหล่นแล้วแตกนะคะ ตัวนี้มาแทนนะคะ มาแก้ปัญหานะคะ ตัวนี้จะเป็นหินเพชรนะคะ มาพร้อมฐานรองยึดแน่นเลยนะคะ ความหนาจะประมาณอยู่ประมาณ 7-8 มิลนะคะ ตัวนี้นะคะ หนาพอสมควรตัวนี้ จะมีให้ทั้งหมด เบอร์ 400 กับเบอร์ 1,000 นะคะ ทางบ้านนิคมจะมีให้แบบนี้เลยนะคะ และแถมตัวประคององศาสำหรับคนไหนที่กังวลเรื่ององศาไม่ตรงนะคะ ใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะสำหรับมือใหม่ที่ลับมีดนะคะ ไม่ต้องไปรอใช้ใครค่ะ คือการลับมีดนี่คือต้องไวต้องคมเดี่ยวนั้นด้วยนะคะ พร้อมน้ำมันลับมีดนะคะ จากทางบ้านมีดคมนะคะ เป็นน้ำมันออยธรรมชาตินะคะ ตัวนี้นะคะ เราแถมไปให้ด้วยนะคะ ที่ไหนไม่มีที่นี่ ที่นี่มีที่เดียว <laughs> นะคะ เดี๋ยวแพรจะมาลับให้ดูกัน ก่อนที่เราจะลับนะคะ มีดเราก็ต้องทำความสะอาดก่อนก็คือไปล้างด้วยซันไลต์นะคะ ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อย แล้วก็มาลงกับหินตัวนี้ แล้วก็มาใช้กับน้ำมันตัวนี้นะคะเดี๋ยวแพรจะลับให้ดูเลย หยดหินลงไปใน ขั้นตอนแรกคือเบอร์ 400 ก่อนนะคะ ตัวนี้แพรใช้มานานแล้วนะคะ ปี 2 ปีได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว test สำหรับแพรเลยนะคะสำหรับใครเคยดูคลิปเก่าๆ ก็จะเห็นได้เลยว่ายังใช้อยู่นะคะ ตัวนี้ก็ผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ ตัวนี้พยายามไม่ให้โดนน้ำนะคะ แต่ก็ไม่ขึ้นสนิมนะคะ เพราะว่า เช็ดทำความสะอาดทุกรอบนะคะ ก่อนที่ พอเราลับเสร็จแล้วเราก็เช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยเลย เดี๋ยวมาลับกันนะคะ กับมีดตัวนี้นะคะเดี๋ยวแพรจะใส่ตัวประคององศาให้ดูก่อนนะคะ สอดเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ มันจะมีร่องนะคะสำหรับมือใหม่นะคะ ตัวนี้ก็วางให้พยายามให้ตรงกับหินนะคะ แบบนี้นะคะ จะได้ยินเสียงแบบนี้วิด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 อย่างนี้นะคะ แต่ส่วนมากแพรจะไม่ใช้นะคะ เพราะว่าก็ค่อนข้างชำนาญนะคะ นี่ ตัวนี้สามารถลับ พวกขวานพวกอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ งานหนักๆก็ได้เลยนะคะสำหรับมีดที่แบบเยินมาแล้วอย่างแบบบินอะไรอย่างนี้ก็ไปหาหินที่แบบหยาบ เก็บความเยินมันก่อนนะคะ ค่อยมาใส่กับตัวนี้ เราก็ลับไปเรื่อยๆเลยค่ะ ตัวนี้คือใส่กับตัวประคององศานะคะ แต่แพรจะลับในเบอร์ 400 ก่อนนะคะ ก็คือใช้ 2 เบอร์แค่นั้นก็พอแล้วนะคะ แพรขออนุญาตถอดออกนะคะ เพราะว่าถนัดแล้วนี่ ถ้าใส่แล้วมันจะแบบเงียบ น้ำมันก็ใช้ประมาณหยดเดียวก็พอนะคะ โอ้ใช้นานเป็นปีค่ะ ถ้า อาทิตย์หนึ่งรับสัก2ครั้งนะคะ น้ำมันนี่ใช้แบบ ยาวๆเลยนะคะ น้ำมันก็แถมไปประมาณ 100 ml นะคะ ไม่มีที่ไหน มีที่นี่ที่เดียวที่แถมให้นะคะ เห็นไหมคะ ตัวหินกับตัวจับหินเนี่ยจะไม่ขยับเลย ก็คือแบบพอวางโต๊ะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอามีดมาลับได้เลยนะคะ คือเหมาะกันมากเลย คือไม่ไปไหนไม่ดิ้นไปไหนเลยนะคะ สังเกตไหมคะ เวลาเราลับหินที่บ้าน จะโค้งเว้าตามเวลาเราลับ นั่นแหละค่ะ คือปัญหาความคมจะไม่เสมอกันนะคะ เป็นยังไงคะ นี่ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาเก็บด้วยเบอร์ 1000 นะคะ นี่เห็นไหมคะ ดำๆนี่มีแต่แบบเป็นขี้ของมีดเลย เราจะมองดูด้วยตาเปล่าได้เลยนะคะ ความคมของมีดก็คือแบบเห็นไหมคะ ตัวเนี้ยเห็นไหมปุ๊บ เห็นไหมคะ เห็นไหม ขนาดมีดที่เราซื้อมาทีแรกนะคะ ยังไม่คมเลย ครั้งแรกที่เราซื้อมาจากร้านเลยไม่คมนะคะ เราต้องมาลับก่อน นี่ แล้วก็ เราก็หยดไปอีก1หยดนะคะ สำหรับ เบอร์พัน เนี่ย นิดเดียวเองเห็นไหมคะ แล้วก็เก็บความคมได้เลย ถ้ามีดคมแล้วจะไม่ค่อยมีเสียงดังฟึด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 เท่าไหร่มันจะเสียงมันจะเงียบ หวานหวาน <laughs> ภาษาก็หวานหวานนะคะ เนี่ย ถ้าตรงไหนยังไม่คมเนี่ยมันจะมีเสียงแปลกๆเลยแหละ ลองสังเกตดูนะคะ ก็คือแพรอยู่กับมีดนี่พอสมควรเลย ถ้ามีเวลาว่างก็จะมาทำวิดีโอให้ดูกันนะคะ ส่วนมากจะไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ <laughs> ตอนนี้สินค้าเข้าแล้วนะคะสำหรับท่านใดที่รอหินเพชรตัวนี้อยู่นะคะ บางคนยังไม่กล้าตัดสินใจ ลองดูค่ะ เปิดใจค่ะ ใช้นานได้หลายปีเลยแหละค่ะ เนี่ย ยังอยู่ดีมีแรงเลยหินหนูเนี่ย เต็ม ยังไม่แบบไม่สึกไปไหนเลยอะค่ะ เพราะมันหนามากเลยเนี่ย นี่ ถ้าใครแบบ อยากให้แบบเก็บเกสรก็ใส่เบอร์ 6,000 เบอร์ 3,000 เบอร์ 8,000 อะไรอย่างนี้ไปด้วยก็ได้นะคะ มันจะมีชุดใหญ่เบอร์เก็บรายละเอียดอีกทีนึง เก็บความคมนะคะ เนี่ย เราจะมองด้วยตาเปล่าเนี่ย แพรยังมองเห็นนะคะ มันจะมีตรงนี้เห็นไหมคะ มันจะไม่เท่ากันนิดนึง นี่ แล้วก็ลับไปอีก แต่ถ้าทำครัวทั่วไปก็ ไม่ต้องการคมมากก็ได้อยู่นะคะ แต่ถ้าเป็นร้านอาหารเนี่ยเขาจะชอบมากเลยความคมของมีดเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบ คนครัวเนี่ยเขารู้กันนะคะ บางคนบอกกรีดฝาไอ้กรีดกับครกก็ได้หรอกแป๊บนึง มันไม่ใช่ค่ะ อันนั้นคือคุณไม่ใช่มืออาชีพแล้ว <laughs> อาจจะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้นะคะ ตัวนี้ก็ อาทิตย์หนึ่งถ้าเราทำอาหารทุกวันก็รับครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ นี่เห็นไหมคะ ว้าว เดี๋ยวจะลองมา ปัดกระดาษดูว่าจะเข้าไหม เดี๋ยวลอง บางคนบอกว่าเปลี่ยนมีดหรือเปล่า <laughs> วางให้เห็นเลย <laughs> เดี๋ยวลองดูนะคะ ถ้าเข้าก็คือแบบคมแล้ว นี่ก็คมนะคะ แต่ก็มันมีดังกึกคือว่าความคมไม่เสมอกันใช่ไหมคะ คือแบบถ้าปาดนี่ต้องปาดทีเดียวให้มันขาดอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่คือมันจะมีแบบตรงช่วงกึกนิดนึง นั่นแหละความคมยังไม่เสมอกันนะคะ เราก็รับไปอีกได้เลยนะคะ สำหรับท่านใดสนใจเราก็จะมีตัวแถมให้ก็คือเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้น้ำมันออยล์ธรรมชาติจากทางบ้านมีดคมนะคะ ที่อื่นไม่มีแน่นอนมีที่นี่ที่เดียวค่ะ ก็เราจะให้ไปทั้งตัวฐานลับแล้วก็หินลับด้วยนะคะ เป็นชุดใหม่เลยนะคะสำหรับท่านใดสนใจนะคะ และเรายังมีเบอร์ 3,000 เบอร์ 8,000 นะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดใหญ่ก็คือไปกับตัวนี้ด้วยคือ ในราคา 1,390 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ เพิ่มไปด้วยนะคะ แต่ถ้าชุดนี้ชุดเดียวชุดลับมีดแบบเนี่ย ตัวเนี้ยค่ะ มีหินเบอร์ 400 เบอร์ 1,000 แล้วก็ฐานรองสีดำนะคะ แล้วก็ตัวประคององศา แล้วก็ตัวนี้นะคะ 990 บาทค่ะ หากท่านใดสนใจนะคะ ทัก inbox หาแพรได้เลยนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ สนใจหรือมีปัญหาทางการลับมีด อยากให้ แนะนำบอกมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ทัก inbox หาแพรได้เลยนะคะ